สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ครับ เวลาเราจะกดลบคลิปในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยโดยการกด Shift Delete ครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะกดไม่ได้ครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหานี้ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ครับ โดยในคลิปนี้ครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro ครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับสำหรับการ Shift Delete เนี่ยมันก็จะเป็นการลบแบบเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอย่างเงี้ย Shift Delete เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก้อนนี้ก่อนให้เห็นชัดๆนะว่าผมกำลังจะลบก้อนสีอันเนี้ย อันนี้ก็คือผมตัดมาเนี่ยแหละ แต่ผมแค่เปลี่ยนสีคลิปมันนะ ถ้าเกิดผมจะลบก้อนนี้เนี่ย แล้วผมกด Shift Delete เนี่ยกด Shift แล้วก็ delete เห็นไหมมันก็จะลบได้ปกตินั่นแหละ อันนี้ก็คือวิธีการกด Shift Delete ปกติใช่ไหมวิธีการกดลบแล้วให้มันเด้งเข้ามา แต่หลายๆคนเนี่ยมีปัญหานะเวลาเราจะกด Shift Delete เนี่ยแล้วมันกดไม่ได้นะ มันไม่มี action หรือมันไม่มีการทำงานเกิดขึ้นอะไรเลยนะ บางคนบอกว่ากดกี่ครั้งก็ไม่ได้ กดยังไงก็ไม่ได้เรามาดูสาเหตุก่อนนะว่าทำไมมันถึงไม่ได้ บางครั้งเนี่ยสาเหตุของมันนะถ้าเกิดกด Shift Delete ไม่ได้เนี่ย ก็คือเพราะว่าเพื่อนๆบางทีเนี่ยไปกด Unlink สมมุติเรา Unlink อันนี้ออกก่อน เรากด Unlink อย่างเงี้ยแล้วเนี่ย มันจะแยกจากกันใช่ไหมบางคนเนี่ยก็ไปกดตัว C ที่คีย์บอร์ดใช่ไหมเพื่อทำการตัดคลิปอย่างเงี้ยตัดมา1ทีก็จะเป็นรอยตัดอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็จะตัดอีก1ทีอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆจะกด Shift Delete ใช่ไหมกด V แล้วก็จิ้มที่ก้อนนี้ใช่ไหมแล้วกด Shift Delete เห็นไหม ตอนนี้ผมกด Shift Delete ไม่ได้ เพื่อนๆเจอปัญหานี้กันเยอะมากว่ากดลบไม่ได้จะลบไอ้ก้อนนี้เนี่ยแหละแล้วให้มันเด้งข้างหลังมาถามว่าทำไมไม่ได้เพราะว่ามันติดเสียงก้อนล่างของตัวมันนั่นเองนะ ก็คือเสียงก้อนนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ได้ทำการตัดไปด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำการตัดไปพร้อมกันเนี่ย มันก็จะสามารถ Shift Delete ได้นั่นเองสมมุติตอนนี้เรากด Shift Delete ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีไอ้ก้อนนี้ก่อน จะได้เห็นชัดๆว่าเราพูดกัน ก้อนนี้ก็คือก้อนที่ตัดมาเนี่ยแหละ ผมแค่เปลี่ยนสีมันนะ วิธีการทำให้ได้เนี่ยก็คือให้เพื่อนๆทำการตัด สมมุติตัดอย่างนี้นะ ก็คือตัดเสียงมันไปด้วย แล้วก็ตัดตัวภาพไปด้วยนะแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการลากคุมทั้ง2ตัวอย่างนี้นะ ลากคุมทั้ง2ตัวอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนๆกด Shift Delete ปุ๊บ เห็นไหม มันเด้งออกไปละ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาของมันนะ แต่สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนบอก เราไม่อยากลบเสียงมันไปด้วย แต่ให้ภาพเนี่ยมันเด้งกลับมาอย่างเดียว จริงๆวิธีนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ย แล้วถ้าเกิดจะลบแต่ภาพอย่างเดียวเนี่ย แล้วให้ภาพด้านหลังเนี่ยมันเด้งกลับมาชนตรงนี้เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาการหลุด sync นะ การหลุด sync หมายความว่าสมมุตินะ ภาพอันเนี้ย กับเสียงก้อนเนี้ยมันเป็นภาพและเสียงเดียวกันใช่ไหมสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแค่ไอ้ก้อนสีม่วงอันนี้เนี่ยให้มันลบออกไปแล้วให้ภาพด้านหลังเนี่ยมันเด้งเข้ามาแทนที่เนี่ย แต่เสียงเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมใช่ไหมเท่ากับว่าภาพกับเสียงเนี่ยมันจะเหลื่อมกันละเพราะว่าภาพอันนี้เนี่ยมันจะเด้งมาอย่างนี้ แต่เสียงอันเนี้ยยังอยู่ที่เดิม ผมก็เลยไม่อยากจะแนะนำแต่ผมจะบอกไปด้วยแล้วกันเผื่อบางคนอาจจะอยากรู้วิธีแล้วกันนะก็สำหรับวิธีเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆมาทำการล็อกตรงนี้นะแต่เอาจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าเกิดมือเก่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดเข้าใจเรื่องพวกการทำงานพวก layer พวกไทม์ไลน์ตรงนี้แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้นะเพราะว่าปกติหลายๆคนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้กันเนี่ยแหละก็คือให้เพื่อนๆทำการล็อกนะล็อกก็คือมาล็อกกดรูปกุญแจตรงนี้เนี่ยกดล็อกไปเลยกดล็อกไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวคลิปนี้นะกดที่ตัวคลิปนี้แล้วก็กด Shift Delete เห็นไหมมันจะเด้งเข้ามาแล้วแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยคลิปมันจะเหลื่อมกันนะเห็นไหม คลิปมันจะเหลื่อมกันนั่นหมายความว่ามันหลุด sync นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยใครคลายล็อกแล้วเนี่ยแล้วก็ไปแก้เอาเนี่ยก็จะโอเคนั่นแหละแต่คืออันนี้คือบอกไว้สำหรับวิธีการแก้ปัญหาอีกหนึ่งวิธีนะแต่ผมจะไม่ค่อยแนะนำเดี๋ยวผม undo กลับไปก่อนนะ ก็เอาจริงๆครับสำหรับวิธีการ Shift Delete ไม่ได้เนี่ยก็คือมันติดตัวเสียงของตัวมันนั่นเองนะมันถึงลบไม่ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ทำการ unlink สมมุติเราลิงก์กันอยู่เรากดที่ตัวมัน มันลิงก์กันอยู่เรากดตัว C ที่คีย์บอร์ดกดตัดปกตินี่แหละกด V จิ้มที่ตัวเห็นไหมมันก็ยังลิงก์กันอยู่แล้วเราทำการกด Shift Delete เลยเนี่ยมันก็โอเคเรียบร้อยมันก็ Shift Delete ได้ทั้งหมด ตรงนี้ไม่มีปัญหาสมมุติเราตัดอย่างเงี้ยเรากดตัวนี้ Shift Delete เห็นไหมมันก็เด้งเข้ามาที่มันมีปัญหาเพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนๆต้องดู layer อื่นด้วยนะว่ามันติดอะไรหรือเปล่าแต่อย่างเช่นในคลิปนี้ถ้าเกิดเรา unlink มันออกหรือเพื่อนๆกดตัดแค่ตัว ภาพอย่างเดียวกดตัดภาพอย่างเดียวต่อให้เรายังลิงก์กันอยู่เนี่ย แต่เราจะกด Shift Delete ที่เราตัดก้อนนี้มาแล้วเนี่ยมันก็กดไม่ได้อยู่ดีเนี่ยครับกดไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่ามันติดเสียงด้านล่างนะมันถึงทำการ Shift Delete ไม่ได้ จะให้มันเด้งกลับมาไม่ได้นะแค่นั้นเองวิธีการแก้ปัญหาก็คือเราต้องตัดทั้งภาพและเสียง แล้วก็ลากคู่แล้วกด Shift Delete แค่นี้วิธีการแก้ง่ายๆเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอยากให้แก้ปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ